เองหรือว่าไปขายคะ
Told him for the watch, Prezi plain Jane.
อ๋อใช่
ชาวบ้านครับ
Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Berg is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Yamborghini chain, rest in peace to my superior. Hermes looking feed a village in Liberia.
คะซื้อ เครื่องคาวาม่าสิบแปดแรงนะคะสองตัวนี่ ไม่ใช่
จะต้องไปขออนุญาตก่อนใช้ได้
ไม่ได้ครับ ขออนุญาตก่อน
ครับผู้ใหญ่มาจากไหนครับ
จันทบุรีครับ
จันทบุรีนะครับอันนี้จะไปสูบน้ำใช้เกี่ยวกับอะไรครับ
การเกษตรครับสวนทุเรียนมังคุด
อ๋อ ไว้ให้ลูกบ้านเหรอครับ
ครับผมให้ชาวบ้านครับ ครับผม
จันทบุรีนะครับมารับแปดนิ้วเพลาสิบเมตรสองชุดนะครับพร้อมเครื่องยนต์ ตาวาม่าสิบแปดแรงนะครับ นอกจาก นี่อุปกรณ์ครบเซตนะครับสายส่งน้ำอีกแปดสิบเมตรนะครับ
สายส่งน้ำสายส่งน้ำ
นี่ครับสายส่งน้ำแปดนิ้ว
แล้วก็เครื่องยนต์ด้วยเครื่องยนต์อะไรนะดีเซลยังไม่ได้ยกออกมาเลยเตรียมนะ เดี๋ยวให้ลอง test test ดูผู้ใหญ่
เดี๋ยว test ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ test เครื่องสิบแปดแรงใส่กับปั๊มแปดนิ้วน้ำเข้าสองทาง test เครื่องให้ลูกค้าก่อนส่งลูกค้ามาจากจันทบุรีนะครับ หนักแต่มันใหญ่
มามานี่นี่
เออ คือวางอันนั้นตรงนี้ได้
อันนี้ได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวเรางับเลย
เนี่ยสั่ง
ไปช่องนี้ได้ปะหรือ
มันต้องมีรังแต่มันต้องมีรัง
มันแคบไป
รังปั๊ม ตาตาดูก่อน
อ่ะตรงมาเลย
แล้วต่อตรงนี้
ตรงมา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 เลยยาวมายาวมายาวมามาเอ็กอ่า
อ้อ
ดับเครื่อง
สามวันไหม ขอ
สายก็ไปดังปั๊มดังเครื่องพอดีแล้ว
พลิกพลิกพลิก อ่า
เอาทรงนอนนะทรงนอนนะถอยออกมาอีก
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันขึ้น
อันนี้ นี่ผู้ใหญ่จะเอาไป ใช้เองหรือว่าไปขายคะ
ใช้เองครับใช้
อ๋อใช้เอง
ชาวบ้านครับชาวบ้าน
เยอะเลยนะคะสามชุดใหญ่
ครับ
เออ โอเคไม่ต้องยกไปเอาช่วยเอาให้อันสองคนยกไป อ่ะลังที่สองนะคะ เอาให้แน่นๆเถอะ ว่ามีเข็มเย็บกระสอบได้ไหม
ครับรีวิวอนาคอนด้า แปดนิ้วนะครับอนาคอนด้าแปดนิ้วกับเครื่องสิบแปดแรงของเจโหด เพชรบูรณ์นะครับระยะทาง เจ็ดสิบเมตรนะครับ ใช้ได้ครับน้ำไปเต็มสายนะครับ น้ำไปเต็มท่อนะครับ
เอานะอย่าเหยียบ เอ้ยต้องอย่างนี้ นี่หนุนหินไปเนี่ย ดึงไม่หน่อยได้ไหม
ได้ดึงมานี่
ได้ไม่ดึงไหม อ่าโอเค
เอาละ
นี่แหละ เราไม่เอาแล้ว เออมันไปดีหน่อยเว้ย
ไปแล้วครับไปแล้ว
ตรงงานตรงงาน
อนาคอนด้าอนาคอนด้าเจโหดเพชรบูรณ์ ไปแล้วครับ ต้องตัด
สายครับสายครับ
นี่ครับจากปั๊มอนาคอนด้า เจโหดนะครับ เพชรบูรณ์ นะครับสูบน้ำข้าม คลองนะครับเพื่อถอยน้ำนะครับระยะทางเจ็ดสิบเมตรนะครับ ท่อแปดนิ้วนะครับ
ตายแล้วตอนนั้นยังไม่